ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองชลบุรีแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีครับ ก็น่าจะถึงบางแสนแล้ว ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้เป๊ะเลย วันนี้คิดว่าอาจจะไปกินข้าวนะครับ ที่ศรีราชามีร้านที่ผมชอบไปกินมากเลย ชื่อว่าร้านมุมอร่อยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปกินกับเพนเขาแล้วครับ ตอนนี้หิวมากเลย ร้านนี้ไปต้องกินผัดฉ่าทะเล อร่อยมาก กับแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว โอ้โห จืด อะไรก็ได้ตอนนี้หิวหมดอะ กินได้หมดฮะ นี่นี่อันนี้ก็อร่อย ปลากุสลากนึ่งซีอิ๊ว โอ้โห อันนี้อร่อยมาก หิวแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้ไปเส้นเลี่ยงเมืองฮะ เข้ามาตรงเมืองชลรถติดเลยเนี่ย ยาวเลย เดี๋ยววันนี้เวลาว่างเยอะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูหลายๆคลิปนะครับ เห็นเมื่อกี้มีคนทวีตมาถามว่าให้ถ่ายเพนมาด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ต้องลองพยายามอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะเผลอหรือเปล่า เดี๋ยวไงถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับ